รู้หรือไม่ว่าการสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือนั้น สอบวิชาการมีอะไรบ้าง มีกี่คะแนน มีเกณฑ์อะไรบ้าง ถ้าไม่รู้ไปดูกันครับ การสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ ไปดูกันครับ การสอบคัดเลือก 6.1 การสอบภาควิชาการ เป็นการทดสอบความรู้ วิชาการวิทยาศาสตร์ วิชาการคณิตศาสตร์ วิชาการภาษาอังกฤษ และวิชาการภาษาไทยและสังคมศึกษา ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ม.4 หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ มีคะแนนเต็มรวม 700 คะแนน โดยจะคัดเลือกผู้สมัครที่มีคะแนนดีที่สุดจัดเรียงตามลำดับคะแนน ตามจำนวนที่โรงเรียนนายเรือกำหนด เข้าทำการสอบรอบสองต่อไป มีรายละเอียดคะแนนตามรายวิชาดังนี้ วิชาวิทยาศาสตร์ 200 คะแนน วิชาคณิตศาสตร์ 220 คะแนน คะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 40 วิชาภาษาอังกฤษ 180 คะแนน คะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 40 วิชาภาษาไทยและสังคม 100 คะแนน ในการสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือนนะครับ เพื่อสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนกองทัพเรือนะครับ ก็ได้ระบุชัดเจนนะครับ ในการสอบภาควิชาการนะครับ คะแนนเต็ม 700 คะแนน นักเรียนต้องสอบวิชาคณิตศาสตร์ให้ผ่านเกณฑ์ 40 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษผ่านเกณฑ์ 40 นะครับ ร้อยละ 40 สองวิชานี้ต้องผ่านนะครับ ถ้านักเรียนสอบวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเต็ม 200 คะแนน วิชาภาษาไทยคะแนนเต็ม 100 คะแนน ได้เต็มทั้งสองอย่าง แต่ว่าคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่สามารถเข้ารอบ 2 ได้นะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนักเรียนก็ต้องไปฝึกฝนนะครับ ทบทวนตำราเพื่อที่จะผ่านเกณฑ์คณิตศาสตร์อังกฤษ เพื่อทำคะแนนให้ได้มากที่สุดในการสอบรอบ 2 ของนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ